สวัสดีครับ พามาดูสวนยางครับ ตอนนี้เราปลูกกาแฟกับกระชายเสริมอยู่ในสวนยางนะครับ กำลังงามเลยครับ กระชาย เช้าๆครับ กระชายปลูกที่แล้วไม่ได้ขุด พอเจอหน้าฝนเขาก็จะงอกมาเองครับ กระชายมีสรรพคุณก็คือต้านโควิดได้นะครับ เต็มสวนยางเลยครับ ใต้ดินก็เป็นกระชายข้างบนก็เป็นยางพาราและกาแฟ ตอนนี้ผลผลิตได้จากยางพาราอย่างเดียวครับ กาแฟยางนะครับ ทำวันนี้ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เพราะว่าเวลามันไม่ได้รอใครเนาะ